ครับผม หลักล้มครับพี่น้อง โอ้ย นี่เหลือหลักเดียวนี่ หลักทางนี้ล้ม แช่น้ำเลยบัดนี้ อันนั้นถืกนกหยังวะ ไปเบิ่ง น้ำมันหลาย นกมันไปทางอื่นเบิด โอ้ย นกเจ้าตาฟาง มาถืกแค่หยังวะ ตัวนี้หลักล้มแช่น้ำเลย ขี้ไคน้ำจับเลยปะ เราจะทำการปล่อยมันนะครับ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไป ไป ไปแล้ว โชคดี